สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดไพบูลย์ยืนยัน เป็นไปไม่ได้แล้ว ยูเทิร์นเลือกตั้ง บัตรใบเดียว ชี้ขัดรัฐธรรมนูญ นายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาร่างพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสและร่างพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง ให้สัมภาษณ์ถึงการเลือกประธานกมธ.ว่า เป็นการเลือกโดยเสียงข้างมากของกมธ.ซึ่งน่าจะเป็นฝ่ายซีกรัฐบาล ส่วนการจะเลือกใครเป็นประธานในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐนั้น ต้องรอวันที่มีการประชุมกมธ.คือวันที่ 1 มีนาคม ส่วนจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการโหวตคว่ำร่างพรป.ทั้งสองฉบับ เพื่อให้กลับไปใช้ระบบการเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียวนั้น ไม่มีความเป็นไปได้เลย เนื่องจาก ในทางกฎหมายไม่ว่าจะกฎหมายลูกจะเขียนอย่างไร ก็ต้องเป็นระบบการเลือกตั้งด้วยบัตร2ใบ เพราะหากเป็นระบบบัตรเลือกตั้งใบเดียวจะขัดรัฐธรรมนูญ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะเป็นบัตรใบเดียว ซึ่งหากจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวนั้น ก็ต้องกลับไปเริ่มต้นกระบวนการใหม่ทั้งหมด ในขณะที่จะเริ่มต้นใหม่ ระบบบัตรเลือกตั้ง2ใบก็ดำเนินการออกประกอบรัฐธรรมนูญเดินหน้าต่อ แล้วใครจะไปเริ่ม ก็ไม่มีใครเริ่ม ใครจะไปเริ่มเป็นบัตรใบเดียว ต้องมีสสไปเข้าชื่อเสนอให้มีบัตรใบเดียว และต้องใช้เสียงประมาณ1ใน5ของสสที่มีคือประมาณ90 กว่าๆเกือบ100 คน ส่วนตัวพูดได้เลยว่าไม่มีใครจะเริ่มใหม่และการเลือกตั้งครั้งหน้า อย่างไรก็ใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบ นายไพบูลย์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุด พลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ปรับตัวก่อนเข้าสู่การเลือกตั้ง บรรยากาศการเมืองก่อนการเลือกตั้งที่ปรากฏผ่านพรรคพลังประชารัฐ และที่ปรากฏผ่านพรรคประชาธิปัตย์สะท้อนให้เห็นความขัดแย้งที่ดำรงอยู่ภายในอย่างเด่นชัดและต่อเนื่อง วิวาทะว่าด้วย แม่ทัพและขุนศึกระหว่างนายสุชาติชมกลิ่นกับคนในตระกูลขุนปลื้ม คือตัวอย่างหนึ่งของความไม่พอใจที่สะสมมาตั้งแต่กรณีของนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติแห่งพัทลุงต่อเนื่องมายังกรณีของนายสุรเชษฐ์มาศดิตแห่งนครศรีธรรมราช คืออีกตัวอย่าง อันร้อนแรง กรณีที่จังหวัดชลบุรีอาจสามารถจบลงด้วยคำว่าเข้าใจกันแล้ว สงบลงแล้วภายหลังมีข่าวการหารือของผู้ใหญ่ ขณะที่กรณีของพรรคประชาธิปัตย์ลงเอยด้วยการแยกตัว หากนับแต่ภายหลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 กระทั่ง มาถึงบรรยากาศก่อนครบวาระในเดือนมีนาคม 2565 ความขัดแย้ง แตกแยก และแยกตัวของพรรคพลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์คึกคักอย่างยิ่ง เป็นการปะทะในทางความคิด เป็นการจัดสรรเพื่อความลงตัวก่อนปี่กลองทางการเมือง การเลือกตั้งจะเริ่มขึ้น ในทางความเป็นจริง ที่อึกทึกที่สุดสำหรับพรรคพลังประชารัฐ คือกรณีของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ที่ปะทุขึ้นอย่างร้อนแรงจากสถานการณ์ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจเมื่อเดือนกันยายน 2564 ลงเอยด้วยมาตรการขับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าและคณะไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยในเดือนมกราคม 2565 ขณะที่กล่าวสำหรับพรรคประชาธิปัตย์เริ่มตั้งแต่การออกไปของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมที่ลงเอยด้วยการจัดตั้งพรรคไทยภักดี การออกไปของนายกรณ์ จาติกวณิชด้วยการจัดตั้งพรรคกล้า การแยกตัวของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ไปเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์มีปัญหาเดียวกัน ปรากฏการณ์อันเกิดขึ้น พรรค ประชาธิปัตย์และพรรคพลังประชารัฐสะท้อนให้เห็นถึงการแยกและแตกตัวไปในทางการเมือง นำไปสู่การปรับตัวก่อนเข้าสู่การเลือกตั้งอย่างเป็นการทั่วไป บ่งชี้ ว่าทิศทางของพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์เด่นชัด แนวโน้มก็คือทิศทางที่จะเป็นพรรคขนาดกลาง เป็นพรรค อันเป็นตัวแทนของระดับภาค ระดับจังหวัดไม่ได้อยู่ในลักษณะทั่วประเทศ เป็นไปตามสถานการณ์ เป็นไปตามวิถีของการเปลี่ยนแปลง ความคืบหน้าล่าสุด โรมเตรียมนำเรื่องการค้ามนุษย์ เข้ากมธ.กฎหมาย จ่อเชิญ3ป ผบ.ตร.ผบ.ทล.ให้ข้อมูล นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร กล่าวว่า สืบเนื่องจากที่ตนได้อภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ประเด็นการค้ามนุษย์ และการลี้ภัยของพลตำรวจตรีประวีณ พงศ์ศิรินทร์ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภาค 8 ในฐานะหัวหน้าชุดทำคดีโรฮิงญา วันนี้ตนจะนำเรื่องของการค้ามนุษย์เข้าสู่กมธ.เพื่อหารือต่อไปว่ากมธ.เห็นเป็นประการใด ซึ่งกมธ.กฎหมายมีอำนาจหน้าที่ในประเด็นการค้ามนุษย์และเรื่องการลี้ภัย จึงน่าจะตรวจสอบเรื่องนี้ เพราะส่งผลกระทบในแง่ของระบบกฎหมายและความเชื่อมั่นของข้าราชการจำนวนมาก ที่เริ่มรู้สึกว่าการทำดีอาจไม่ได้ดีและการทำชั่วอาจจะไม่ได้ชั่ว นายรังสิมันต์ยังกล่าวต่ออีกว่า ถ้ากมธ.เห็นด้วยกับสิ่งที่ตนเสนอ ก็คงจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไป วันนี้เมื่อยื่นเรื่องไปแล้ว ก็หวังว่าสัปดาห์หน้า อยากจะให้มีการพิจารณาว่าจะสามารถเชิญใครได้บ้าง โดยบุคคลหลักๆ ที่คิดไว้คือ 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 2. พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และ 3. พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย 4. ผบ.ทร.และ 5. ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อที่จะขอข้อมูลและพูดคุยยืนยันว่าพรรคก้าวไกลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากจริงๆ เพราะเป็นปัญหา ประเด็นใหญ่ และเป็นสิ่งที่แม้จะเกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ยังไม่สิ้นสุด เมื่อถามว่าคาดหวังว่าบุคคลดังกล่าวจะมาตามคำเชิญของกมธ.หรือไม่ นายรังสิมันต์โรมกล่าวว่า ตนยอมรับว่าอาจจะยาก แต่เราเชิญในฐานะที่เขาเป็นผู้บังคับบัญชา ส่วนเขาจะส่งใคร ที่เป็นผู้ชี้แจงหรือไม่นั้นก็มาคุยกัน แต่เราอยู่ในขอบเขตของอำนาจกมธ.ดังนั้นต้องเชิญไปก่อน นอกจากนี้ตนจะเสนอให้กมธ.ทำหนังสือเพื่อขอให้รัฐบาลช่วยตรวจสอบสิ่งที่ตนได้อภิปรายด้วย เพราะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องหลายคน หากมีการตรวจสอบต่อไปก็จะสร้างความมั่นใจและเป็นผลดีของรัฐบาลด้วยซ้ำไป ในเรื่องของการค้ามนุษย์และการลี้ภัยของพลตำรวจตรีประวีณ ความคืบหน้าล่าสุด ยุบสภาเถอะ ถ้าคว่ำกฎหมายลูก สุรทินยุ บิ๊กตู่ ประชาธิปัตย์ย้ำไม่กลับลำ ใช้บัตรใบเดียว ที่รัฐสภามีการประชุมร่วม รัฐสภาพิจารณาร่างพรบ.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส.จำนวน 4 ฉบับ หลังจากผู้เสนอร่างพรบ.แต่ละฉบับชี้แจงหลักการและเหตุผลแล้ว จากนั้นเวลา 11:25 น.นายชินวร บุญเกียรติ สส.นครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ อภิปรายว่า หลายคนถามว่าหากร่างพรบ.ฉบับนี้ไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้น ตนได้ย้ำว่าผ่านแน่นอน ถ้าไม่ผ่านมีปัญหาแน่ แม้กกต.จะเสนอให้ครม.ออกพระราชกำหนดได้ แต่กฎหมายที่ออกเป็นพรก.โดยฝ่ายบริหารฝ่ายเดียวจะมีความชอบธรรมและสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่ จึงควรรับหลักการทุกฉบับ เพื่อนำไปแก้ไขปรับปรุงหลักเกณฑ์ในชั้นกมธ.ต่อไป นายชินวรกล่าวอีกว่า ส่วนความพยายามจะกลับไปสู่บัตรใบเดียวนั้น เป็นไปไม่ได้ เพราะรัฐธรรมนูญระบุชัด ให้ใช้กติกาบัตร2ใบ ขณะที่การคำนวณสสบัญชีรายชื่อนั้น ให้รวมผลคะแนนบัญชีรายชื่อทั่วประเทศ แล้วหาร 100 ถือเป็นคะแนนเฉลี่ยต่อคะแนนสสบัญชีรายชื่อ 1 คนของแต่ละพรรค นายวันชัยสอนสิริ สว อภิปรายตอนหนึ่งว่า ตนไม่ติดใจบัตรกี่ใบ ไม่ติดใจการคำนวณคะแนน ไม่ติดใจบัตรเขย่ง แต่สนใจประเด็นการเลือกตั้งไม่สุจริต เอาเงินเป็นตัวตั้ง แม้แต่การเลือกตั้งอบต.เล็กๆ ก็ใช้เงิน 12-20 ล้านบาท ทั้งหมดนี้เป็นอำนาจหน้าที่ โดยตรงของกกต.ต้องควบคุมการเลือกตั้งให้สุจริตเที่ยงธรรม แต่ที่ผ่านมากกต.ทำไม่ได้ ตราบใดที่ผู้บังคับใช้กฎหมายอ่อนแอจะเป็นอย่างที่เห็น ทั้งนี้มาตรการเชิงรุกแก้ปัญหา ต้องแรงและเร็ว แต่กกต.ไม่เคยทำงานเชิงรุก การแก้กฎหมายครั้งนี้ขอให้พิจารณาการให้ชัดในเรื่องของมาตรการป้องกันการทุจริตซื้อเสียงก่อนการเลือกตั้ง ไม่ใช่แค่เฉพาะคืนหมาหอน อยากให้กฎหมาย นี้แรงและเร็ว นายสุรทิน พิจารณ์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ อภิปรายว่าสนับสนุนทุกร่าง ในวาระที่ 1 แก้ไขบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ ใช้พรรคเดียวเบอร์เดียวทั่วประเทศ แต่ขอให้มีการปรับเพิ่ม ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งแต่ละเขตให้เป็นไปตามสถานการณ์ปัจจุบัน นายสุรทินกล่าวต่ออีกว่า ส่วนที่มีข่าวคว่ำร่าง ให้กลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวนั้น ตนอยากให้ผ่านร่างนี้ อย่ากลับไปใช้บัตรใบเดียวเลย เพราะมีปัญหามากดังนั้น ถ้าจะล้มไม่ให้ร่างกฎหมายทั้งสองฉบับผ่าน ตนขอให้นายกยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนไปเลย เพราะเรื่องนี้น่ะ เป็นการแก้ตามระบอบประชาธิปไตย และการยุบสภาก็จะเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย